ครับก็สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับพบกับผมช่องสหายหากินอีกเช่นเคยครับวันนี้ก็ออกมาหาเห็ดโคนครับมากับพี่ทัศน์ สองคนครับพี่พศแหงก็ทำงานกันครับ <laughs> ก็ตอนนี้เราก็ไปถึงที่ หาเห็ดแล้วครับอยู่ที่อำเภอบ้านคาจังหวัดราชบุรีครับ ก็ เดี๋ยวเราก็มาลุยกันครับ ว่าจะมีเห็ดให้นานาได้ รับชมหรือเปล่า พร้อมแล้วเราก็มาลุยกันเลยครับป้า มาครับมาติดตามรับชมกันครับ ก่อนในป่ามันมืดหน่อยครับต้องใช้ไฟส่อง แต่ตอนนี้ก็ประมาณเกือบเจ็ดโมงแล้ว <laughs> แต่ข้างในมันมืดครับ มืดจริง ไปครับมารอลุ้นรอชมกันครับ ครับพี่ทัศน์ก็มาเจอแล้วครับ นี่ มาดูกันครับ ฮะ ทำจริง นี่ครับพี่ทัศน์มาเจอแล้วครับ กำลังดันขึ้นเลย โอ้ย ไหนเอ่ยไหนเอ่ย
ก้มไปโอ้โห
โอ้โห นี่ครับกำลังดันดินขึ้นมาเลยครับ
เจอแล้วครับ โอ้โห
โอ้ยเจอแล้ว เฮ้ย นี่เดินเข้ามาเจอแล้วครับ
อืม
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 นี่ครับกำลังดันดินขึ้นมาเลยครับ
สวยสวยดอกสวย
ดอกสวยมากเลยครับ
นี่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 
เจอแล้วเป่งแล้วครับ
โอ้ย
กำลังโผล่เลยครับ
ไม่หมดหรอกนะเนี่ยยังมีอีกเนี่ย
น่าจะมีครับจะต้องเคลียร์ดูเลยครับ
เออ
มานมานครับ
เพิ่งจะดันขึ้นแบบนี้เลย
เจอเยอะ
เนินเนินแบบนี้เลย
เนี่ยแหละครับโอ้ยเจอแล้วเจอแล้ว ต้องดูรอบๆ
ก้มอ่ะ
แหม ก้มเจอพอดีเลย
เออก้มไปเห็นพอดีจะเยียบอยู่เลย
ทางพอดีเลย
เนี่ย
มา ขึ้นไปนู้นเลย ไฟยาวครับมองดูแล้วครับ น่าจะขึ้นมานี่อีกแล้วครับเจออีกแล้ว นี่ครับคือ นี่ครับกำลังดันเลยครับ
โอ้ยดอก
อืมนี่ครับ
อือหือดอก
ดันดินเลยครับ
โอ้โหเนี่ยตรงนี้ก็ขึ้นอีกแล้วเพิ่งจะขึ้น
น่าจะเพิ่งเริ่มขึ้นครับเมื่อวานฝนตกด้วยครับ
อุ้ย
ไปเอาเหรอ แวะดูเรื่อยๆก่อนครับเดี๋ยวมาแคะกันครับ ถึงแล้วครับ
ภาพ
อืม เดี๋ยวมารอแขกกันครับ ปิดไฟเลยครับปิดไฟ อันนี้ไฟ
เออ
ได้ไหม ชัดไหม มาครับเดี๋ยวให้พี่ทัดแค่ครับ อืม ก็ ขุดลงอีกนิดนึงดินนิ่มๆเราจะเอาให้ แค่คืบเดียว <laughs> เราไม่ขุดถึงหลังนะครับ อืม อืมอยู่บนนี้ครับ มันไม่ต้อง นี่ นี่ครับอ่า
ปีหน้า
สวยครับ
ปีหน้าได้กินอีก
กินมาได้กินต่อครับ ดินมันดินนิ่มครับมันก็ มีดินมั้งไม่เป็นไรครับ ฝนตกเมื่อคืน อืม ดินนิดดินนิ่มเลยนะ
โอ้โหสดเลย มัน
นะ
ไม่ดินโป่งแล้ว
อืม นั่นเลยนะ อืม สวยกันเลยครับ
อืม
อืม
ตกเลยมันอยู่ในดิน
อยู่ในดินก็มีครับพื้น อืม อยู่ในดินทั้งนั้นเลย นี่ในดินนี่ สวยกันเลยครับนี่ครับ นี่ในดิน อืม สวยกันไปเลย
โอ้โหขาดไปแล้วหนึ่งดอก
นะ อยู่ล่าง
นี่ไง
โอ้โหอยู่ในดิน
มา
ว่ารากไม้เห็ด
เห็ดที่ ไม่โผล่เลย
ยังไม่โผล่ดี
บายช่วงบาย
สวยกันเลยครับ อืม แทงพวกพวกเลย อืม
อ่ะนี่ดอก
งามนี่อะไรเห็นไหมฮะ เนี่ย ใช่ไหม
อืม ใช่ไหม
อืม ใช่ใช่ เห็ดบ้านคลา ก็นี่ครับ แกะ อืม เพราะมันดินเขาเรียกดินอะไรนะดิน
เหมือนดินโป่ง
ดินเป็นดินโป่งก็จะดึงง่ายมาก หน่อยครับ
ดอก
ดินโป่งแทงไปนั่นเลยครับ ก็เลยครับขุดเห็ด อืม แทงครบเลย อืม นี่ ก็จะประมาณนี้ครับนี่ อืม แล้วก็มีอีกทีครับมันก็กบไป อีกทีนึง นี่จะมากี่ดอกสองดอกกันนะ
สาม
สามดอกอยู่ข้างล่าง
ที่เห็นนะสี่
เดี๋ยวต้องมาเดี๋ยวต้องมาซ้ำอีกครับ
เจอแค่สี่เอาแค่สี่ไป
สี่ดอก อืม ใช่ไหม
ใช่
อืม กำลังแทงจากดินครับ อืม สวยเลย <laughs> นี่นะ มีเจ้าตื่นนะ ไม่ค่อยลึก
ตื่น ไม่ลึก ปุ่มปุ่ม
อืม
อ้วนแต่หนักหนัก
วันดี นี่ครับ เดี๋ยวเราก็มาลุยกันต่อครับ อืมนี่น้อยครับ สวยกันเลยครับ อ่าได้ได้ยินแล้ว <laughs> วันนี้ไม่ มาแล้วครับวันนี้ เออได้เห็ดแล้วไม่ถือว่าไม่พลาดครับวันนี้ ไปลุยกันต่อครับ <laughs> ครับก็พี่ทับมาเจออีกแล้วครับท่าน ก็อยู่ชายเข้าเลยครับนี่ครับ โอ้ดอกสวยๆเลยครับ อ๋อเข้าแคบไปแล้วเลย
เออเคยไปลองแขกอ้านู้น
อืมลอยเข้าแคบไปแล้วครับ
อืม
แต่เป็นเห็ดโล่งครับ ก็
ขึ้นมาเออ
ยังพอมีให้ห้าครับให้แงะให้แงะ นี่ พอได้ครับเห็ดโล่ง สี่ห้าดอก ก็ยังดีครับได้เจอครับ <laughs> ไปครับ เดี๋ยว ให้ แงะกันเลย เห็ดโล่ง เหนื่อย <laughs> เดี๋ยวเราเดินดู เงี้ยเลยตัด ต้องเดินดูรอบเพื่อ จะมีเห็ดล่องอีก ก็เด่นก็ได้ต้องหนีกันนะ
เออแล้วตำแหน่งแบบนี้ดีเลย ตื่นล่าง
จริงอะขึ้นชายๆนะ
ขึ้นอย่างนี้
อืม
เนี่ยเป็นป่าต้นไม้เนี่ย
น่าจะแถวๆนี้แหละนะ
สวยเลย
เลาะ อืม <laughs> อยู่ก้อนติดก้อนหินเลย งามอืม อืม ติดกันนี่เลยนี่ครับ ไปครับลุยกันต่อครับ ไป ไหนเอาขึ้นเอามีอีกโอ้ดีไม่ไปครับ <laughs> แทงไม่หมด <laughs> กำลังแทงขึ้นมาครับ อืม โผล่ขึ้นมาเลย เห็ดลง เห็ดลงนะยี่สิบดอกยังดีครับ
โอ้ยดอกใหญ่
ดอกใหญ่ ติดเบ็ดที่เลย ไป ลุยกันต่อครับผม ครับก็ลงจากเข้าแล้วนี่ครับผลงานวันนี้ นี่หน่อไม้หนึ่งสองถุง กับเห็ดอีกหนึ่งถุงมาโลนึง <laughs> ไป ก็ได้เวลากลับแล้วครับ ไป ครับก็กลับบ้านครับเดี๋ยวเราไปต้มเห็ดกินกันที่บ้านดีกว่าไปปิดคลิปที่บ้านดีกว่าครับ <laughs> ได้เดินแล้วครับเดี๋ยวเราไปต้มเห็ดกัน กินที่บ้านดีกว่าครับ เดี๋ยวมาดูต้มเห็ดบ้านหน้าตาเป็นไง <laughs>
ทางก็คาด
นี่กลับมาบ้านแล้ว พูด ต้มเห็ดเลย
หัวดอกสวยๆโชว์หน่อยกันนะ
ไม่เป็นไรหรอก
ความอยากกิน
นี่นี่นี่อบอบสวย
เดี๋ยวรอให้ขูดเสร็จก่อน
เขาจะ
เพิ่งมาถึงก็ต้มเลยครับไม่รอช้าครับ นี่ต้มรอไว้แล้วมาม่า
ๆอืม
เดี๋ยวรอให้ขูดเสร็จก่อนครับ โคตรบันคลา ห้าพอกินครับ
โอ้ ไม่รู้ว่า
อืม
กินจืดนะพี่วิ
นี่ครับ
อืม
ต้มยำเห็ดโคนไม่ต้มยำเขาเรียกต้ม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 เห็ดโคนใช่ไหม
แม่โทรศัพท์
อืมนี่ครับนี
มันกำลังจะโผล่
ต้ม่ยำมันแหละ
เดี๋ยวถ้าดีพรุ่งนี้จะไปอีกไง
นี่ยอดเลยครับก็ห้ามาก็ทำกินเลยครับ
หรอ
ขอฝากผลงานช่องสหายหากินด้วยครับไว้ทำคลิปไว้ที่ไหน
อืม ถ้าเจออีกโทรบอกด้วยนะเดี๋ยวพรุ่งนี้จะไปไหม
ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับก็ คลิปนี้ก็ต้องปิดไปกับต้มยำ เห็ดโคนชุดนี้เลยครับขอบคุณครับ เป็นยังไง